สวัสดีครับพบกับช่อง King 3K Chanal ครับ วันนี้เรามาอยู่อู่กัน รถเสียครับ ตอนนี้ก็อยู่อู่ช่างบ๊อบนะครับ เรียบร้อยครับกำลังถอด
มีถ่ายเลยเขาเห็นหน้าผมจนเบื่อแล้วนะ
ช่างเขาวะ อันนี้ผมเนี่ย
แต่มิมมากันอีกแล้วช่างนี่แหละอีกแล้ว
นี่แหละช่างนี้แหละที่สุดยอดในบ้านกรวดเลยครับมาเร็วเคลมเร็ว รับประกันได้ ราคากันเองครับ นี่ ออกมาแล้วครับมันเป็นยังไงพี่บ๊อบทำไมสนิมมันเกาะปลายงั้น
เอาเลยดึง จิบเดียวปิดสายไฟก่อนไปแล้วลงเลย
ถอดลงแล้วครับ นี่ครับ เกียร์ดิกา ตูดแหลมครับ ตูดแหลม โอ้ยกคนเดียวเลยช่าง ต้องดูคาร์ดไหมพี่ <laughs> งบน้อยครับเพื่อนๆ นี่ครับ น่าจะเป็นลูกปืนนะครับ สนิมแดงแดงขึ้นเลย ต้องถอดคาร์ดมาเช็คด้วยนะครับ ดูว่ามันหมดไหมถ้ามันใกล้จะหมดก็สมควรเปลี่ยนครับเราเปลี่ยนลูกปืนแล้ว ก็ต้องเปลี่ยนคาร์ดไปด้วยเลย ใช้บล็อกลมยิงนะครับ ง่ายสะดวก อ๋อทันสมัย ถอดครับถอดคาดอยู่ครับ คาดออกมาดูครับ เป็นยังไงมันใกล้จะหมดหรือเปล่า เรียบร้อยดีป่ะ กินไปเยอะแท้พี่บ๊อบ
เอาไปเจียแล้ว
ยังไงลงกึ่งป่ะ เรียบร้อยครับคาร์ดสะอาดดี จะหมดแล้วครับคาร์ดจะหมดแล้ว
หมดแล้วแหละครับ ไม่จะหมดแล้วครับ
<laughs> ไม่ ไอ้รอบที่แล้วผมเปลี่ยนเอาริ้วเบ็ดขาวเลยพี่ <laughs> เอาจนขึ้นบ่อไม่ได้เลยนะ <laughs> นี่ครับ ถึงริ้วเบ็ดเลยครับนี่ สะอาดเอี่ยมอ่องอรไทย เจียจานอีก โอ้มันจะแตกกันตัวนี่ หน้าคาจะแตกเลยครับ งานเข้าครับงานเข้า ช่วงนี้ช่างบอกว่างานเริ่มเยอะครับหลังสงกรานต์รถเสียครับตั้งแต่รถน้ำมา รถหล่อๆอำเภอบ้านกรวดครับ เสียตั้มครับเสียตั้ม นี่ครับบรรยากาศอยู่ในอู่ครับ อ๋อ เฮ็ดยังครับ แรงไม่แรงครับเดี๋ยว ลองแอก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  รอการช่วยเหลือ นี่ครับรอการช่วยเหลืออยู่นะ สวัสดีครับเสีย เห็นยังครับ
ผมไม่อยากออกกล้อง
ออกไปแล้วครับคนเบิ่งทั่วโลกครับนี่
โอ้ย
เนี่ยดูช่างชิดทำครับ
เกียร์ อยากดังแนวก็เลยว่าอยู่ให้ช่างบอกว่า
เกียร์มันดังอย่างมันใส่เขาอยู่บ่
ได้เขาอยู่แต่ว่ามันอยากฝืนไหม
โอ้ยฝืดๆมันเป็นหยัง ให้แต่มันเข่าได้ไอแบบเข่าบ่ได้ค่อยมาซ่อม
โอ้ยเนาะ
เอาอีหลีตัว บ่เคยหยอดเจลบี้ซั่นล่ะ ลูกมงลูกหมากเคยอัดบ่
โอ้ย อัดประจำ
อัดจน ออกมาเลยเลยไหน สวยครับรอครับคันนี้
โอ้ยลูกพี่ไอ้จะลูกผม
สวยมากสวยมาก ต้องถอดไปล้างคู่กันครับมันจึงได้สนิท เฮ้ย
มาตานุกิบเซตาดองบกนี่ สุดยอดเลยดองบกนี่ตา
แข็งแรงมากเหรอ
เล็กนิดเดียวเองอะ
แต่แข็ง
แต่แข็งปุ๊กเลย
ถ้าเป็นนันอื่นงอเลยเนาะ
ตานะ มีโมเดล คนไทยเบะ มุงสงกรานต์
โอ้โยกทั้งหัวเลย เบาๆครับเบาๆครับใจเย็นครับ มีเวลาให้ทั้งวันครับ มาก่อนเขาต้องออกหลังเขาครับคันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติ
อันนี้เอาจนเบิดเลยดิ
โอ้งวดนั้นหมดกว่านี้อีก
ผม เบิดจะเชื่อมาพี่จะเปลี่ยนออกก่อนมันใหม่มันหยังพี่
ปานนั้นซ้ำหนึ่งก็ยังมีแห้งขึ้นบ่อเสือ
ฮะ
ขึ้นบ่อเสือเลยเหรอ สบายสบาย
ใส่ไปก่อนมันสั่น
โอ้ยว่าบาปผม ถอดแล้วก็จะไม่เปลี่ยนได้ไงตัว
อ๋อมาแห้งยังมีหลายอยู่
แต่แรงยังดีอยู่เลย
นี่แหละกำลังจับ
ผมสปริงตัวนี้หลุดว่ะ ยิง
ฮะ
ผมสปริงตัวนี้หลุด
อ๋อ
มันแตกมันหลุดออกมาไปคัดอยู่ในไฟวินสตาร์ทกับไตเลย เดี๋ยวลากมาหนี
เรียบร้อยครับออกแล้ว แตกข้างในด้วยป่ะ
แตกอีก
แก้วจอจานจอยักษ์
เดี๋ยวหมดเลยนะ
เออ
เดียวเลยเนาะ
ครับ
ดันต้องทำไป
ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับพี่นาง
โอ้ มันจะไปดื้ออีก
หรือทีเดียวคุ้มเลยด้วย
ผมเลยแล้ว
เออหมดเงินหลายแล้ว
โอ้เอาไปใส่จนลืมเข้า
ช่างบอกว่า ถ้าซื้ออะไรหมดก็ค่าแรงเซ็นได้ครับ ผ่อนจ่ายได้
เดี๋ยวเราจะประกอบไปเยอะนี่นะ
<laughs> จากมือนี้แล้วเด้อ อันนี้ต้องเชิญพระมาสวดครับ <laughs> ตายเหรอ ลูกปืนตาย เหลืออะไรอีกพี่บ๊อบ
แล้วซีนดำเลยเปลี่ยนบ่
เออซีนที่เปลี่ยน เอามันแล้วเลย
ว่าแต่ว่าเปลี่ยนซาดีใจ ไปเรื่อยเลย อันนี้ลูกพี่ได้อะไรมาหรอบ่
บอ
ไปทางไหนทางซ้ายบ่
โมโห <laughs> เราถอดเสร็จก่อนค่อยไป ยังเหลือซีนดำอยู่ด้วย
สิ้นตัวไหนสิ้นในกระบอก
นั่นเด้ปากเยิ่มอยู่เลย ไหลแห้งแล้ว
ผมเปลี่ยนไปบ่ค่อยอยู่ปานใด
บ่ได้กึ่งสองชั้นบ่
ฮะ
บ่กึ่งสองชั้น
หมายถึงแบบไหน
กึ่งสองชั้นไหมพี่บ๊อบอยู่ไหม แล้วแต่กระบอกเลยเนาะ
ยิงสองสามมันเป็นแบบ
มันเป็นใส่ซีนสองตัว ฝาปากมัน
บ่
โอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับเดี๋ยวไปซื้ออะไรก่อน สวัสดีครับ